กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
บ่ตายสิไปใส่
ตอนนี้กำลังใส่ยาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เรียนโลนะปู่เนาะ หนองเนาะ หนองบ่แตก หนองแล้ว ใส่ยาอีกแล้ว ใส่ทุกวันทุกวันเลยพี่น้องเอ้ย ใส่คู่มื้อ ใส่ก็คือเก่า ใส่ก็ยังบ่ไคอยู่ อาการของเพิ่นก็ ฟังไปเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย 6 มื้อ 7 มื้อพู้นแหละ ต้องได้ใส่
แล้วหรือบ่
แล้ว แล้ว
ใส่ยาเข้าไปอีกแล้ว สิบ่ไข้แน่บ่ ใส่ไปเบิ่ง เมื่อยเลย บ่จักลาย
เอาตามเขาเว้าเนี่ยนะ เป็นไงซั่น เขาเว้าเนี่ย เอาตามนั้น
โอ้ พี่น้องเอ้ย ใส่คู่มื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทรมานนะ เพิ่นเจ็บ เพิ่นปวด น้ำหนองนะ เฮ็ดจั่งใดว่าน้ำหนองนะบ่ มีแนวดูดแนวหยังบ่ หนองนะ
น้ำหนอง
เออ คันหนองออกนะไข้ได้ค่ะว่ะ ไปหาหมอก็บ่เห็นดูดเห็นหยังให้
เอานั่นแหละขุน
หืม
เอานั่นแหละขุนใส่
เอาหยัง
ดอกพายน่ะขุนเขา ใส่ เอายาใส่แหละขุน ทำความสะอาดมัน
เขาบ่ให้แหย่ได้ เขาเว้านะ
เอาแหย่มันก็ค้างอยู่หั่นแล้วก็ยามันเลย
เนาะ
เห็นไหม
เขาบ่ให้แหย่ให้ต้อง เขาบ่ให้แหย่ให้ทางมัน เขาบอก ก็ทรมานแบบนี้นะ มันหากบ่แตกบ่หยังนะ
เอาอย่างมาไหน
เอา แม่ เอาแขนเดียวออก
ต้องเอาอันใหม่เลย
สายถึงอยู่บ่ เจ้าฮู้อยู่บ่ ยาเป็นกล่องนี่ยาหยัง ยาหยังอัน
นี่เนาะ
เออ
ข้อยว่าสโลม
เออ
สโลมตัวนี้มันสิเข้าไปสลาย สลาย
โอ้ สลายหนอง
สลายหนอง ประมาณนี้ มันเว้าถึงตัวเวียดน่ะ มันหลุดอ่านยาก
โอ้ ตัวเวียดเนาะ
ตัวเวียด
เพราะว่าโฮงหมอลาวเวียดเนาะ มีคนลาวแหน่ คนเวียดแหน่
มันลักษณะนี้นั่น คันบ่ ข้อยเบิ่ง ข้อยว่าตัวเวียดแท้ก็มันตัวฝรั่งโดยตรงเลย
ก็ยาดีอยู่ซะเนาะ
ฝรั่งเฮาก็อ่านบ่ได้ มันบ่มีตัวลาวประกอบ มันพอดี ค่าคือกัน
มีแต่ตัวภาษา ตัวอังกฤษ
จ้ะ อ่านยาก คันคือของไทยนะมันสิบอกโลดว่าสโลม เฮ็ดนั่นนั่น
แทงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แทงอีกแล้ว มันเข้าไปตามเส้นได้นี่เนาะ
หรือตามเส้น รักเขาเส้น ปล่อยเขาเส้น
เห็นหุ่งอยู่
ว่านี่ใส่เบิ่งนี่เนาะ
ใส่เบื้องเก่าก็ได้
โอ้
ใส่ยาคู่มื้อคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ไปเบิ่งให้ได้ 4-5 มื้อเนาะ
ใส่จนเบิดนั่นนี่
5 มื้อ 6 มื้อนะ
มันเอาให้ใส่เบิดนี่ ค่าคือมันคือกัน
เออ
ถ้าบ่ทำตามมันก็
บอกเขาก็เว้าอีกแล้ว คันไปหา
อีกแล้ว
แม่น
เบิดนี่แหละมันไปหามันอีกนะ
เออ
ไป มันว่าแนวใด มันว่าสามารถปัวได้บ่ มันว่า
แม่น
ฮะ มันว่าเซา
มันว่าเซา มันว่า ท่านหมอหั่นแหละว่านะ เพิ่นก็ว่า อันน้ำเหลืองอักเสบ เพิ่นว่า
นี่มันว่าเซา เฮ็ดตามมันเว้านี่
สิแทงพี่น้อง อุ้ย อันยัง แทงทุกมื้อทุกมื้อเลย หากะใส่สองมื้อสามมื้อนี้เนาะ สองมื้อและสองมื้อเทิงอยู่นำเขาเจ้า ยังอยู่หนึ่ง สอง สาม ยังอยู่สี่มื้อใส่
นี่มาจีบนี่ให้ข่อย
กำลังติดพี่น้องเอ้ย ไหลอยู่บ่ปู่ ได้แล้วก็สิเจ็บแต่แทง
มือบ่
หืม
เหยียดออกบ่
เหยียดได้แล้วซ้ำนะ ได้แล้ว
โอ้ย แล้วแล้วก็บ่บอก ให้กำมือบ่ไปสังตายห่าสังเลย
หายหมอแล้วพี่น้องเอ้ย หมอตายห่าไปซ้ำ <laughs>
เอ้ย ข่าว
แล้วแล้วแม่ เสียแทงแล้วแล้ว เพิ่นบ่จัก เพิ่นยังกำมือเพิ่นไว้
เรียบร้อย
บ่เฮิงนะกล่องหนึ่งก็เนาะ
<coughs> จบ
ตูดเมื่อแล้วอีกขึ้นอีกหมอนนะ
มาบ่ทันดอก รถมาเมื่อวานนี้ ยังจะซื้อสปอตมันแบบหนึ่ง
รถหยัง รถมาขายยานะ เขาจะมาบ่
มาแล้ววานนี้ โทรหาข้อย เขาก็อยู่เมืองวาน
พี่น้อง คลิปนี้ก็สิลำลาพาจากไปแล้วพี่น้อง ไว้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งอาการไปเรื่อยๆ